ตั้งแต่ปี2535ผู้คนได้ค้นพบทั้งสุขภาพที่ดีและความมั่งคั่งโดยยูซานายูซานาก่อตั้งขึ้นโดยดรไมรอนเวนส์นักจุลชีววิทยาระดับโลกและผู้เชี่ยวชาญทางสุขภาพในระดับเซลล์ดรเวนส์ได้ค้นพบกูแลบในปี2517การวิจัยเกี่ยวกับเซลล์ของมนุษย์ทำให้ท่านได้พัฒนาระบบการวินิจฉัยโรคที่ถูกนำไปใช้ทั่วโลก รวมทั้งชุดทดสอบไวรัสเอฟสไตล์มาในเวลาเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมาดรเวนส์ได้ศึกษาเซลล์มนุษย์อย่างพิถีพิถันภายใต้กล้องจุลทรรศน์เพื่อหาสิ่งที่จะทำให้เซลล์เหล่านั้นมีสุขภาพดี I think one of the most important discoveries we made in the laboratory in human cell culture was that when we grew cells with all the essential nutrients that are needed in the right form in the right balance And protected those cells from toxic substances. That those cells, the very cells that make up our body, those cells remained healthy and free of degeneration for decades. Dr. Vince Chua posited that is a key to health at the cellular level. When disease begins cell the of the Dr. Vince himself. ท่านรู้ว่าท่านต้องอุทิศชีวิตเพื่อแบ่งปันความรู้และมุ่งเน้นการรักษาสุขภาพแทนที่จะเป็นเพียงการวินิจฉัยโรคแต่เพียงอย่างเดียวเป็นต้นกำเนิดของยูซาน่าผู้ผลิตอาหารเสริมที่ได้รับการจัดอันดับสูงสุดของโลกด้วยโรงงานที่ทันสมัยและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของยูซาน่าทำให้ดรเวนส์เป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นนำในสายงานด้านนี้นอกจากนี้ดรเวนส์ ยังได้จัดตั้งศูนย์การแพทย์ขึ้นในประเทศกัมพูชาและยูกันดาและให้ความช่วยเหลือแก่กองทุนเด็กผู้หิวโหวยงานและพันธกิจของดรเวนส์ก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในปี2,550เมื่อท่านได้รับรางวัลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์สำหรับความสำเร็จด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ People today are degenerative disease. today too short and dying too long from living and dying And I believe that proper nutrition is the answer to that. Proper nutrition is the best way to ensure we're living the healthiest lives possible. When I analyzed the top nutritional products, I realized they couldn't keep cells in the laboratory healthy. So, how could they keep me healthy? And when I looked at the various supplements available on the market, I was shocked at the low quality. Ineffectiveness of what was being sold. I knew I needed to develop nutritional products that provided the complete spectrum of essential nutrients and antioxidant protection to provide optimal cellular health.